หลังจากจบงานนะคะ นักร้องหนุ่มปู แบล็คเฮด ก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียเพื่อนสนิทอย่างเนม นักร้องนำวง Big Gun อีกด้วยค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าไม่เคยคิดและไม่เคยทำใจมาก่อนว่าเพื่อนจะจากไป เพราะที่ผ่านมา เพื่อนเนี่ยนะคะก็ ได้รับรู้มาตลอดนะคะ ส่วนอาการที่เป็นคล้ายกับโรคเบาหวาน เพราะว่าปอดนั้นไม่สามารถผลิตน้ำตาลได้เนี่ย แต่ก็รู้ว่าเขาเป็นมานานหลายปีแล้ว คิดว่าเพื่อนคงจะเหนื่อยมามากพอแล้ว ต่อไปนี้จะได้ไม่เหนื่อยอีกค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่พูดคุยกันที่ได้ message ข้อความหากันหรือพูดคุยกันทางทางโทรศัพท์ก็คือเดี๋ยวรอแป๊บนึงแข็งแรงขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปหาแล้วเรามานั่งสนทนานั่งดื่มนั่งอะไรกันหน่อยนะอะไรนะแต่ทั้งเขาก็ดื่มไม่ได้อะฮะเขาชอบมานั่งดูเราก็อะไรเงี้ยครับคือยังไม่มีวี่แววอะไรใดๆที่จะบอกได้เลยว่าเออเนี่ยเพื่อนกำลังจะลา
แสดงว่าที่ผ่านมานี่ก็คือสู้ตลอดเหมือนกันใช่ไหม
สู้ครับมันมีกำลังใจที่ดีอะฮะก็พ่อแม่ก็ให้กำลังใจดีคุณพ่อคุณแม่เขาอะนะครับครอบครัวเขาแล้วก็ทางเพื่อนๆเองก็แล้วแต่แล้วเขาเองเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างถึงจะมีอะไรเลวร้ายสักแค่ไหนเขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตอนนั้นเขาแย่มากแล้วเราเรียนสตรีวิทย์สองมาด้วยกันนะฮะความสนิทสนมมันคือมันเกือบทุกวันแล้วง่ายๆฮะจนมีช่วงหลังๆที่เขาป่วยแล้วเราก็เริ่มแบบไม่ค่อยได้เจอกันพี่ก็ทำงานเยอะเหมือนกันก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ถ้าถ้ามีวันว่างหรือว่าที่บ้านมีวาระพิเศษในการสังสรรค์อะไรกันเนมก็จะมาเสมอเสาร์ที่สิบสี่ก็จะฌาปนกิจศพนะครับของพี่เนมนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ